นี่ครับ ปลาอะไรเอ่ยเนาะ ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุกครับมาแล้ว ไม่ ติดเป็นเอาได้ตัวครับได้ตัวได้ตัว เดี๋ยวจะเพิ่งดิ้นเพิ่งดิ้นโอ้น่าเป็นไอช่อนนี่ ยังแข็งแรงยังแข็งแรง เดี๋ยวลากขึ้นเลยครับ ย่างแล้วก็ลาบครับ เร็วเอาเบ็ดให้หน่อยไปหาใส่ ปลาดุกมาลาบหน่อยพรุ่งนี้
มันมาเด้อ
โอเคมันหมาน สวัสดีตอน2 ทุ่มครับท่านผู้ชมครับ เมื่อตอนเย็นไม่ได้สักตัวเลยครับ เป็นเพราะว่าที่พูดไว้ก่อนหรือเปล่าครับถ้าได้ปลาดุกก็จะเอาไปลาบครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอน2 ทุ่มนี้นะครับว่าได้หรือไม่ได้ตัวครับเมื่อตอนเย็นไม่ได้สักตัวเลยผมก็เลยกลับไปก่อนครับผม มาครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน มาดูหลังนี้ เงียบอีกแล้ว เหยื่อ ไม่หมดครับผม หลังนี้เป็นไงเอ่ย หลังนี้ก็เงียบครับ แล้วภารกิจเราจะสำเร็จไหมเนี่ย เหยื่อไม่หมดนะครับ คันนี้ก็เงียบครับ คันนี้ก็เงียบ โอ้คันนี้ก็ เงียบเหมือนกันครับผม ภารกิจเราจะสำเร็จไหมเนี่ยครับ หาปลาดุกไป ลาบนี่ นี่ครับได้ตัวเลย ครับดิ้นละดิ้นละ ปลาอะไรเอ่ย ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกครับ นี่ครับ นี่ครับ ลากขึ้นเลยครับ ดูไซส์ เอาขึ้นเลยครับ เอาขึ้นเลย ดูครับ ดูไซส์นี่ มาแล้ว ยาก จับยาก อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง นี่ครับ โอ้โห ไซส์สวยครับผม กลืนเบ็ดเลยครับ ต้องตัดเชือกครับผม มาแล้วครับ โอ้โห กว่าจะได้ตัวครับ สุดยอดครับผม หลังนี้เป็นไงเอ่ย เงียบเลยครับ เดี๋ยวนั่งรออีกสักครึ่งชั่วโมงครับ ถ้ามันไม่กินเราก็กลับครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าว่ากันใหม่ครับผม มาดูหลังนี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ โอ้โห ลงลำบาก ลงลำบาก นี่ครับ ปลาอะไรเอ่ยเนาะ ปลาดุกครับ ปลาดุก ปลาดุกครับ มาแล้ว นึกว่ามันจะไม่หมานซะแล้วครับ พูดไว้ก่อนครับผม โอ้โห ติดหมิ่นนิดเดียวเองครับผม ติดหมิ่นนิดเดียวเอง เดี๋ยวไปดูกันข้างบนครับผม มาแล้วครับผม ตัวที่สองครับผม โอ้โห กว่าจะได้แต่ละตัว ตัวใหญ่เหมือนกันครับผม โอเคครับผม เก็บปลาครับผม โอเคครับท่านผู้ชมครับ ได้สองตัวเองครับผม เที่ยว 2 ทุ่มนี่ เอาไว้พรุ่งนี้เช้าเรามาลุ้นกันใหม่ครับ ไปครับ กลับก่อนครับผม มาแล้วครับ ผลงานที่ได้ครับนี่ ออกได้ไหมเนี่ย กระชังเล็กเลย ดู ออกแล้ว ออกแล้ว ออกยากจัง มาแล้วนี่ครับ ไซส์บิ๊กเลย นี่ครับผลงานที่ได้2ตัว นึกว่าจะไม่ได้นะครับผมพูดไปก่อน โอเคครับพรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่ครับเรามาลุ้นด้วยกันครับผม เช้าแล้วครับท่านผู้ชมครับ เรามาดูเบ็ดกัน ไปครับ ตรงนี้ โอ้ย ทำไมมัน ติดเป็นอ้าวได้ตัวครับได้ตัวได้ตัว เดี๋ยวจะเพิ่งดิ้นเพิ่งดิ้นโอ้น่าเป็นไอช่อนนี่ หลังแรกก็ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยว ติดอะไรเนี่ย ติดหญ้าติดหญ้า ออกแล้ว เอามาโอ้ ยังดิ้นยังแรงดียังแรงดี ไปเอาขึ้นเลย นี่ครับใกล้จะหลุดแล้ว โอเคครับเก็บปลาครับผม มาหลังนี้ หลังนี้ ไม่เป็นอย่างนี้ ได้ตัวไหมนี่ อู้ได้ อันนี้ก็ได้ตัวอีกแล้ว ปลาดุก ติดอีกแล้วครับติดหญ้า ปลาดุกตัวไม่โตครับ ยังแข็งแรงยังแข็งแรง เดี๋ยวลากขึ้นเลยครับ โอเคครับผมเก็บปลาครับ หลังนี้ โอ้หลังนี้เงียบ หลังนี้ที่ได้เมื่อวานครับ ที่ได้ตัวแรก นี่ อยู่ไหมไม่โหไม่อยู่ครับ ไม่อยู่ น่าจะติดอยู่ครับแต่ว่าดิ้นจนหลุดอะ หลังนี้อีก โหนิ่งเลย เหยื่อก็ไม่หมด หลังนี้ นิ่ง คือเก่า น้ำทิ่ม หลังนี้เป็นไงครับ โอ้เหยื่อหมดแต่ว่าไม่ได้ตัว คันนี้ มีลุ้น คันนี้มีลุ้นอีกแล้ว นี่ ติดอะไรเอ่ย เดี๋ยวลากมาดิมีตัวไหมอยู่ไหม ไม่อยู่ครับผม ได้แต่ผักตบ ลากขึ้นมา ไม่ใช่ลากปลานะครับลากผักตบ หลุดครับ เอ้า สุดท้ายท้ายสุดคันโค้งเลย ยังไงเอ่ย คันโค้ง โหตายแล้ว เอายังไงเอ่ย นี่ดู โหได้สมอลเล่แล้วครับนี่ นี่ครับไซส์สวยเลย ไม่น่าตายเลย ใส่เสร็จแล้วก็ล้างเบ็ดครับ ล้างทำความสะอาดด้วยครับจะได้ใช้ได้นานๆครับนี่ใช้มา ปีกว่าแล้วมั้งครับนี่ ยังแข็งอยู่เลยครับ นี่ครับผลงานที่ได้เช้านี้ครับผมได้3ตัว ไอช่อน ตัวหนึ่งแล้วก็ปลาดุก2ตัวครับ ปลาดุกตัวใหญ่ตายแล้วครับ มันไปพันไม้อยู่ข้างล่างครับ เดี๋ยวเย็นนี้จะจัดเมนูครับลาบปลาดุกครับผมโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกับ YouTube ช่องอ้ายเบิร์ด สายลุยครับผม ย่างแล้วก็ลาบครับ นี่คนที่อยากกินครับ
อยากเฮ้ย
นี่ <laughs> เครื่องก็มีครับนี่ครับ ใบมะกรูดครับแล้วก็ข่าครับสับแหลกครับแล้วก็ พริกครับ นี่หอมครับหอมหัวแดงครับแล้วก็ มะนาวแล้วก็ ต้นหอมผักชีครับผม